Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็วันนี้จะมาต่อจากเมื่อวานนะครับ เป็นการรีวิวหนังสือที่ผมชอบเล่มหนึ่งเลยนะครับ ชื่อ The Blue Zones of Happiness ของคุณแดน เวทเนอร์นะครับ ก็เมื่อวานผมรีวิวเรื่องราวของประเทศ 3 ประเทศนะ ที่มีประชากรที่มีความสุขโดยเฉลี่ยนะครับ ก็คือคอสตาริกาที่เป็นประเทศที่เขามีความสุขจากสิ่งที่เรียกว่า pleasure นะครับ ก็คือเขาใช้ชีวิตอย่างสนุกนะ แล้วก็ที่เดนมาร์กนะครับก็มีความสุขจากคำว่า purpose นะครับ ก็คือทำอะไรมีจุดหมายนะครับ แล้วก็ที่สิงคโปร์นะซึ่งเขามีความสุขจากคำว่า pride หรือความภาคภูมิใจนะ วันนี้ก็จะมาต่อนะครับ เป็นบทที่ 6 นะ Lessons for Leaders ก็คือบทเรียนของผู้นำ ในบทนี้เนี่ยมันกึ่งๆ ฝากไปทางรัฐบาลอะไรแบบนั้นนะครับ หรือไม่ต้องเป็นรัฐบาลก็ได้นะ ถ้าใครฟังผมแล้วสมมุติว่าเราเป็นผู้นำองค์กร เราอาจจะย่อจากคำว่าประเทศลงมาในระดับขององค์กร ผมก็คิดว่ามันยัง apply ได้นะ เขาแนะนำข้อที่1นะเขาบอกว่า promote volunteering and national service คือเขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยพยายามกระตุ้นให้เกิดการแบบ volunteer ก็คือการเป็นอาสาสมัคร หรือว่าการทำอะไรเพื่อประเทศชาติอะอารมณ์แบบนั้นนะครับ วิธีการโปรโมทก็เช่นให้ incentive นะหรือให้ จะเรียกอะไรผลตอบแทน หรือจะเป็นการลดภาษี กับงานประเภทนี้งานอาสาสมัครประเภทนี้นะครับทำแบบนี้แล้วคนจะมีความสุขมากขึ้นนะครับ อันที่2เขาบอกว่า measure national well-being ก็คือมีการวัด ความสุขของประเทศอะพูดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่วัดเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมือแบบนี้เยอะแยะนะครับ มันไม่ใช่อะไรที่แบบโอ้ยหายากทำไม่ได้นะ ประเทศอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ก็มีกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยลองไปหาวิธีการวัดความสุขของคนในประเทศดู เราจะได้รู้ว่า มุมไหนเขามีความสุข มุมไหนไม่มีความสุขนะ อันที่ 3เขาบอกว่า focus on the least happy คือวิธีจะทำให้คนในประเทศมีความสุขเพิ่มขึ้นเนี่ยคือเขาบอกว่าให้ไปเจาะกลุ่มที่แบบ depression น่ะกลุ่มที่ซึมเศร้ากลุ่มที่เขามีความทุกข์มาก แล้วก็ไปช่วยคนกลุ่มนั้นซะนะครับ อันเนี้ยจะช่วยได้นะครับ หรือในเรื่อง healthcare เรื่องเกี่ยวข้องกับระบบสาธารณสุขเนี่ยจะช่วยได้นะ ก็โดยเฉพาะเป็น mental illness นะ เป็นอะไรล่ะ เป็นความทุกข์ เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ จิตวิทยานะเป็นมันอาจจะไม่ใช่เป็น physical อ่ะคือมันไม่ได้เป็นการเจ็บป่วยแบบเป็นไข้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะแต่ว่าเป็นความเครียดเป็นอะไรพวกนี้ช่วยเรื่องนี้จะทำให้ประเทศมีความสุขเพิ่มขึ้นได้นะ อันที่ 4 อันนี้ ผมว่าเป็นประเด็นที่ในต่างประเทศเจอเยอะมากนะครับ combat discrimination คือให้เราต่อต้านการเหยียดนะไม่ว่าเป็นการเหยียดเพศ ไม่ว่าเป็นการเหยียดสีผิว ต้องบอกว่าประเทศเราโชคดีนะ ประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีissue นี้น้อย แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะ มันอาจจะมีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่า ถ้าเทียบกับหลาย ๆ ประเทศนะ อย่างอเมริกาอย่างเงี้ยเราก็เห็นตอนนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องสีผิวใช่ไหมครับ หรือหลาย ๆ ที่เลยนะ ที่ยุโรปก็มีนะครับ ก็อันนี้จะช่วยได้นะครับทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นนะครับ อันที่ 5 คือ allow freedom to make life decision นะ ก็แปลว่าเปิดโอกาส หรือให้อิสระในการ ได้คนได้เลือกชีวิตของเขาเองอะนะครับ อันนี้ก็ จะช่วยทำให้คนมีอิสระมากขึ้นนะครับ หลายประเทศก็เราก็จะรู้นะครับ ระดับการควบคุมก็จะแตกต่างกันนะครับ บางประเทศก็โอ้โห คือทำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งประเทศแบบนั้นโอกาสที่ประชากรจะมีความสุขก็จะน้อยลงนะ อันที่ 6 คือ invest in education อันนี้แปลว่าลงทุนในการศึกษานะครับ ก็ง่ายๆครับ ถ้าเราลงทุนให้โรงเรียนมีคุณภาพนะ ครูมีคุณภาพ นะ แล้วนักเรียนไปโรงเรียนก็ไปอย่างมีความสุข ได้รับการเรียนการสอนที่ดีเยี่ยมอย่างเงี้ยนะครับเขาแนะนำประเทศสิงคโปร์ในหนังสือเล่มนี้เขาแนะนำนะฮะ ก็ลองดูครับว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเราทุกคนก็พอจะทราบนะ ปัญหาเรื่องการศึกษาก็เป็นปัญหาใหญ่นะ ข้อ 7 ครับ teach life skill in school นะคือที่โรงเรียนเนี่ยอย่าไปสอนเฉพาะเรื่องวิชาการนะครับ แต่ให้สอนวิธีการใช้ชีวิตนะ life skill ทักษะชีวิตนะครับ เพราะนั้น พยายาม integrate เข้าไปนะครับ integrate คือพยายามเชื่อมโยงเข้าไป อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างที่เดนมาร์กซึ่งทำได้ค่อนข้างดี จริงๆ แถบสแกนดิเนเวียนเนี่ยอย่างฟินแลนด์อะไรเงี้ยเราเคยได้ยินใช่ไหมว่าเขาก็มีcurriculum หรือว่ามีหลักสูตรที่น่าสนใจนะ เราก็ลองไปดูนะว่า เอ๊ะ เอามาปรับใช้ได้มากมากน้อยแค่ไหน ข้อ 8 คือ support families นะ คือทำอะไรก็ได้ครับที่จะทำให้ ครอบครัวอยู่ด้วยกันได้อะอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะเขาก็ยกตัวอย่างที่สิงคโปร์นะเขาจะมี tax incentive เลยสำหรับ เด็กๆ หรือลูกๆอ่ะอย่าเรียกว่าเด็กๆเลยลูกๆที่อยู่ใกล้กับพ่อแม่ที่แก่เฒ่าอ่ะอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นเนี่ยจะมี ประโยชน์ทางภาษีให้นะครับ จริงๆ เมืองไทยก็มีประมาณว่าเลี้ยงดูพ่อแม่นะก็มีตรงนั้นด้วยนะก็ support family คือสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมแบบนี้มากขึ้นนะ ข้อ 9 นะฮะ prioritize prevention in healthcare นะก็คือจัดลำดับความสำคัญในเรื่องของ ระบบสาธารณสุขในเชิง prevention นะไม่ใช่ว่าป่วยแล้วจะต้องไปรักษา แต่ว่าทำยังไงให้คนเนี่ย รักษาสุขภาพหรืออะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้มีความสุขได้ เขาก็ยกตัวอย่างประเทศคอสตาริกานะที่เขาจะมี เปิดโอกาสให้ citizen ของเขาหรือว่าประชากรของเขาเนี่ยเข้าไป มีเข้าถึงบริการ healthcare ได้ง่ายอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะฮะ ข้อ 10 ครับ provide free healthcare อันนี้เต็ม extreme เลย ก็คือ เหมือนกับ 30 บาทรักษาทุกโรคคล้ายๆคล้ายๆกันแบบนั้นนะคือแต่ของเรายังมี 30 บาทใช่ไหมของเขาก็คือทำยังไงก็ได้ให้ระบบ healthcare เนี่ยถึงคน ทุกคนในประเทศเขาอะครับ สิงคโปร์เดนมาร์กคอสตาริกาเนี่ยเป็นแบบนั้นทั้งหมดเลยนะครับ เพราะนั้นไอ้เรื่องนี้จะช่วยอ่ะบทนี้ก็จะเป็นบทที่แบบเหมือนกับบอกให้ ประเทศอะคนที่ดูแลเรื่อง policy ของประเทศทราบนะครับ ว่าประเทศที่เขามีประชากรที่มีความสุขเนี่ยเขามีข้อแนะนำดังต่อไปนี้ ซึ่งเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังแล้ว แต่สำหรับใครที่ฟังวันนี้แล้วเอ๊ะเราไม่ได้เป็นคนที่ไปจัดบริหารจัดการประเทศขนาดนั้น ถ้าลองนึกภาพย่อยนะ ทุกข้อที่เมื่อกี้ผมพูดมา ผมว่ามัน apply กับบริษัทท่านได้อะนะครับ บางอันอาจจะได้น้อย บางอันจะได้มากนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างนะ ที่เมื่อกี้บอกว่า promote volunteer เนี่ยก็คือทำให้มีเรื่องของอะไรนะ อาสาสมัครเนี่ยผมว่าในบริษัทก็มีได้นะ หรือ measure national well-being ให้วัดความสุขระดับประเทศ ก็เปลี่ยนเป็นความสุขของพนักงานอย่างเงี้ยผมว่าได้ ลองฟังแล้วลองไปคิดไปปรับใช้ดูก็ได้นะ คราวนี้มาดูบทถัดไปนะครับ บทถัดไปเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับความสุขเขาชื่อบทที่ 7 นะ ชื่อว่า Designing Happy Communities ก็คือการออกแบบสังคมที่มีความสุข เรามาดูกันครับว่าบทนี้ได้บทเรียนอะไรมาบ้าง บทเรียนมีดังต่อไปนี้นะ คือ 1. Seek a healthy lifestyle นะครับ แปลว่าใน community เราอะสมมตินึกถึงหมู่บ้านหรืออะไรงี้ก็ได้นะ หรือถ้าเป็นบริษัทก็คิดถึงบริษัทเราก็ได้นะ เป็น community เล็กๆเนี่ย ลองหาโอกาสที่จะทำให้คน healthy ขึ้น เช่น มีแต่อาหารที่มีประโยชน์อย่างเงี้ยนึกถึงบริษัทสมมติเหมือน Google นะ ที่เขาแจกอาหารฟรีเนี่ย ถ้าสมมติมันเป็นแบบนั้นเนี่ยเออลองทำให้ food choice อะนะครับ เป็นเฉพาะอะไรที่มันมีแต่ประโยชน์ แต่ในหนังสือเนี่ยเขาพูดถึง community แบบเป็นตำบลเป็นอำเภอเลยนะ เป็นแบบนั้นนะเขาก็บอกว่า policy maker คือคนที่ จัดการเรื่องเกี่ยวข้องกับ นโยบายต่างๆเนี่ยอาจจะต้อง limit fast food store นะว่ามันไม่ได้แบบเปิดเท่าไหร่ก็เปิดได้อะไรอย่างนั้นนะครับ หรือมีการให้ขึ้นภาษีท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับ น้ำหวานอะไรเงี้ย คือไม่อยากให้คนกินหวานอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ อันที่ 2 คือ design community that favor humans over cars นะครับ คือเขาบอกว่าให้ออกแบบ community ก็คือสังคมเนี่ยที่ทำให้คนเนี่ย เดินมากกว่าที่จะไปนั่งรถอะพูดง่ายๆ favor humans อะให้เราเดินให้เราขี่จักรยาน แทนที่จะไปโปรโมทรถ ถ้าเป็นบริษัทเนี่ยก็อาจจะมี incentive ว่าถ้าใครขี่จักรยานมาทำงาน อาจจะมีรางวัลให้หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ คล้ายๆแบบนั้น แต่ว่าบางทีผมก็รู้ว่ามันทำได้ยากนะ เพราะว่าบริษัทกับที่บ้านมันก็อยู่ห่างไกลกัน หรือจะเป็น community แถวๆบ้านเรา ถ้าเราสามารถกระตุ้นให้คนขี่จักรยานมากกว่าจะขับรถได้ก็จะดีนะครับ อันที่ 3เขาบอกว่า limit urban sprawl นะ คือเขาบอกว่าคำว่า sprawl เนี่ยแปลว่าการขยายกิ่งก้านสาขานะurban sprawl ก็คือแบบเมืองมันจะขยายไปเรื่อยๆอะนะครับ คือเขาสรุปแบบนี้ครับเขาบอกว่าเวลาเราจะตัดสินใจว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราจะทำงานที่ไหนเนี่ยให้ดูระยะทางระหว่าง ที่บ้านกับที่ทำงาน โดยที่กระตุ้นนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยเลือกอันที่มันใกล้ที่เราสามารถเดินไปได้ หรือสามารถขี่จักรยานไปได้นะครับ มันมีเว็บอันนึงเลยนะครับ ผมยังไม่เคยเข้าไปนะ เขาเรียกว่า walkscore.com นะเขาก็คงศึกษาว่าตรงนี้มันเดินเข้าไปถึงได้ง่ายมากน้อยแค่ไหนนะ อ่ะ อันที่ 4 นะครับ limit smoking อันนี้ตรงไปตรงมาครับ คือพยายามให้คนสูบบุหรี่น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะ มีพื้นที่น้อยหน่อยที่จะทำให้เขาสูบบุหรี่ได้นะครับ ไม่ใช่ไป encourage ว่าสูบได้ทุกที่อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ดีนะครับ ต่อสุขภาพของคนสูบเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับ อันที่ 5 นี่สาวๆจะชอบนะครับ invest in beauty นะก็คือให้ลงทุนในเรื่องของความสวยความงามนะครับ แปลว่า ไม่ใช่แต่งหน้าอย่างเดียวนะ คือบางคนบอกว่าสาวๆชอบเนี่ย คือจะกลายเป็นแบบ เฮ้ยแต่งหน้าจะได้มีสิ่งแวดล้อมดี เขาเน้นเรื่อง natural beauty มากกว่า <laughs> beauty ของแต่ละคนนะ ก็คือ ทำยังไงให้สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆที่บ้านที่ทำงานเนี่ย เป็นสิ่งแวดล้อมที่ เห็นแล้วยิ้มนะครับนะ บางคนก็อาจจะบอกว่ามันอาจจะ มีวิวภูเขาวิวทะเลอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ว่าโอ้มีแต่ตึกอะไรเงี้ยนะครับ beauty เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะ เข้าใจผิดว่าต้องแต่งหน้าสวยอย่างเดียวนะครับ <laughs> ข้อ 6 นะ create a leadership committee นะครับ อันนี้แปลว่าให้สร้างคณะกรรมการที่คอยผลักดันขับเคลื่อนเรื่องราวเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าปล่อยให้มันเป็นไปแบบ เหมือนเดิมๆมันก็จะเป็นเหมือนเดิมๆเพราะฉะนั้นเขาก็แนะนำว่าใครดูแลเมืองดูแล สังคมสิ่งแวดล้อมแถบนั้นเนี่ยจะทำยังไงดีที่จะมี คณะกรรมการที่จะมาผลักดันเรื่องพวกนี้ ข้อที่ 7 นะครับ bring in expertise ก็คือ เราอาจจะยังไม่มีความรู้เรื่องผังเมือง เราอาจจะยังไม่มีความรู้เรื่อง การเดินทางอะไรเงี้ย ก็ให้หาคนที่เขามีความรู้เรื่องนี้เข้ามาช่วยครับนะพอเขามาช่วยแล้วเนี่ยเขาก็จะวางดีไซน์ออกแบบได้ดี ข้อ 8 ครับ find ways to measure well-being นะก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ แต่เมื่อกี้มันคือระดับชาติ อันนี้ก็เป็นระดับสังคม community ก็คือเราลองมาวัดดูครับว่าความสุขของคนในหมู่บ้านเป็นยังไง ความสุขของคนในตำบลนี้เป็นยังไง อะไรคล้ายๆแบบนั้นนะครับ ซึ่ง มันมีคนออกแบบสอบถามมาให้เยอะแยะมากมายที่เราสามารถจะหยิบเอามาใช้ได้เลยนะครับ มันเป็น indicator ด้วยซ้ำนะอ่ะ คราวนี้มาถึงบท 8 อันนี้หลายคนอาจจะชอบใจคือ designing the workplace อันนี้แหละ บางคนบอกนี่แหละผมต้องการเพราะว่าถ้าเป็นตำบลผมก็ไม่ได้ไปดูแลนะ ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่จะไปจัดการตำบลไปอำเภอไปจังหวัด ไม่ได้เป็นผู้ว่าราชการว่างั้นเถอะนะ แต่ผมเป็น CEO บริษัท หรือผมเป็นผู้บริหารของบริษัทนะครับ อ่ะมาดูสักครับว่า บริษัทเนี่ยจะทำให้มีความสุขทำยังไงนะ เริ่มต้นอันที่1นะครับ make a best friend at work เราทำงานบริษัทเนี่ยเราอยากจะมีความสุขเนี่ยเขาบอกว่าง่ายๆเลยครับ ขอเจอสักหนึ่งคนที่เราสามารถพูดได้ชัดๆ ว่าคนนี้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรานะพอเราเจอคนนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันมี friendship แล้วเราจะมีความสุขครับ friendship ก็คือมิตรภาพที่เรามีให้กันนะครับ ผมก็โชคดีนะ ผมทำงานที่ธรรมศาสตร์ก็มีหลายๆ คนเลยที่ผมกล้าพูดเลยว่าเป็น best friend นะครับ ก็เป็นเพื่อนที่ดีเพื่อนอาจารย์ที่ดีได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยนะหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เอง ผมก็ถือว่าเป็น best friend ของผมเช่นเดียวกันนะ อันที่ 2 ครับ seek a job that fits you แปลว่าให้เราเลือกงานที่มันเหมาะกับเรา อันนี้ผมการันตี 100%เลยครับ ผมก็โชคดีอีกแล้วนะครับ ที่ไม่รู้นะจับพลัดจับผลูมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นอาชีพในฝันผมเลยนะ ถ้าถามผมตอนเด็กๆผมไม่เคยคิดว่าผมจะมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเลยนะครับ แต่ว่า พอมันได้เจองานที่มันฟิตเราจริงๆเนี่ย มันจะ ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นจริงๆนะครับ ในหนังสือเขียนไว้อย่างนี้เลยครับ บอกว่าอย่าไปเลือกงานเพราะว่าเงินได้เงินเดือนสูง ให้เลือกงานที่เรารักจะดีกว่านะครับเขาบอก if possible follow your heart rather than listening to what others tell you to do แปลว่าถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยให้ทำตามใจของเรา ดีกว่าจะไปฟังคนอื่นว่า เฮ้ย คุณทำตรงนี้สิเงินเดือนสูงกว่าอย่างนี้ไม่ใช่นะ อันที่ 3 นะครับ consider your work hours นะครับ ก็คือให้เราลองพิจารณาเรื่องของระยะเวลาในการทำงานของเราให้ดีนะครับ ข้อแนะนำของเขาคือให้เรา take vacation นะ คือต้องหยุดบ้างอะ่ะไม่ใช่ทำหามรุ่งหามค่ำอย่างเงี้ยนะครับ เขาแนะนำว่าประมาณสัก 6 สัปดาห์ ซึ่งเยอะนะครับ ต้องบอกเลยว่าเยอะนะ แต่ถ้าคุณอยากจะมี happiness เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ แล้ว ทำแบบทำเต็มที่ไปเที่ยวเต็มที่แล้วเราจะมีความสุขนะ แล้วก็ unplug after hours ด้วยอันนี้ก็ชอบนะ unplug คือแบบไม่ใช่ว่าทำงาน 8 ชั่วโมงแล้วกลับมาบ้านแล้วยังมานั่งทำงานต่อที่บ้านอย่างนี้ไม่ work นะ ข้อที่ 4 ครับ avoid long commute คือถ้าเป็นไปได้อยากมีความสุขที่ทำงานนะเลือกที่ทำงานใกล้ๆบ้าน หรือไม่ก็ย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน เพราะบางทีความทุกข์มันเกิดจากการเดินทาง อันเนี้ยเป็น pain ผม โชคดีนิดนึง คือช่วงนี้มันออนไลน์ เพราะนั้นผม pain ตรงนี้น้อยลงนะครับ ผมไม่ได้ว่าผมจะรักออนไลน์อะไรนักหนานะ แต่ว่าผมต้องยอมรับเลยว่าออนไลน์เนี่ยข้อหนึ่งที่เป็นข้อดีมากๆ คือผมไม่ต้องไปรถติด 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงต่อวันนะครับ เราใช้เวลานั้นมาออกกำลังกาย มาทำวิจัยทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยครับ ก็อันนี้ก็เป็น เป็นข้อแนะนำนะครับ ถ้ามันทำได้นะเขาบอกว่าพยายามหางานที่มันใกล้ๆบ้าน หรือไม่ก็ต้องย้ายบ้านไปอยู่ใกล้ๆที่ทำงานแหละเอาง่ายๆแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำไม่ได้อย่างผมเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ จะไปหาย้ายบ้านอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ อ่ะอีกข้อหนึ่งที่ทำให้การทำงานเรามีความสุขคือ set goal นะ ตรงกับรายการ OKR Weekly ผมเลยนะ โฆษณารายการไปด้วยเลย คือให้ตั้งเป้าหมายครับ เพราะว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยจะเป็นการทำให้เราเนี่ยมี motivation หรือมีแรงจูงใจเพิ่มขึ้น แล้วเผอิญหนังสือเล่มนี้ก็พูดถึง goal ที่ผมคิดว่ามันตรงกับ OKR มากคือ annual goal กับ quarterly goal นะผมก็มี OKR รายปีกับ OKR รายไตรมาสนะครับ แล้วเราจะเห็นความก้าวหน้าของเรานะ อ่ะมาถึงเรื่องของบทที่ 9 นะ เป็นเรื่องของการออกแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กเฮ้ย โอ้โห ขนาดโซเชียลเน็ตเวิร์กยังต้องออกแบบเหรอต้องครับ ถ้าเราอยากมีความสุข เชื่อไหมครับว่าวันๆเราเนี่ย เราใช้เวลากับไอ้พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูอันนี้ดูนะว่า คุณ ข้อแนะนำที่หนังสือเล่มนี้ให้เพื่อจะทำให้เรามีความสุขกับโซเชียลเน็ตเวิร์กคืออะไรนะครับ โซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ได้แปลว่าจะต้อง Facebook อย่างเดียว ไม่แปลว่าออนไลน์อย่างเดียวนะโซเชียลเน็ตเวิร์กคือการเจอหน้าเจอตากันก็ใช่นะครับ มันเป็นโซเชียลเหมือนกันนะครับ prioritize friend and family แปลว่าให้เวลากับเพื่อนและครอบครัวก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแนะนำแบบนี้เลยครับ เขา ให้เราจัดบล็อกเวลาไว้เลยนะครับ ให้เป็น routine เลยนะว่าอันนี้คือ work life ก็คือ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องไปทำงานนะ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องอยู่บ้านนะ เป็น home life นะครับ แล้วให้มี interaction กับเพื่อนนะครับ กับ family ไม่ว่าจะเป็นในหนังสือเขาบอกว่า dance ก็กันเต้นรำกัน แต่เมืองไทยจะไม่ค่อยได้ทำนะ ร้องเพลงด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกันเล่นเกมด้วยกัน คือคุณต้องล็อกเวลาแบบนั้นนะครับ เขาบอกไม่นับเวลาดูทีวีนะ เพราะว่ามันเป็น passive passive คือต่างคนต่างดู อันนี้เอาเป็น active คือคุณต้อง take action อะไรด้วยกัน หลังๆผมแชร์ให้ฟังนะครับกับลูกชายนะ ผมก็พยายามจะชวนเขาเล่นเกมมากกว่า เกมไม่ใช่เกมออนไลน์ต่างคนต่างเล่นอย่างนั้นนะ คือเกมแบบเกมเศรษฐีอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็น active activity นะ อันที่ 2 hang out with happy people ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เราเนี่ยไป เจอคนที่มีความสุขเยอะๆ แล้วเราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะครับ วิธีการคือเขาบอกว่าลองสร้าง friend group ขึ้นมานะครับ แล้วไม่ใช่ต้องเป็นกลุ่มใหญ่อะไรมากมายนะครับ เอากลุ่มเล็กๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันเริ่มจะมีแบบ negative attitude อะเริ่มจะไปเมาส์คนนั้นด่าคนนี้เนี่ย พยายามลดลงนะครับ บอกเพื่อนๆก็ได้ว่ากฎเราเนี่ยเราจะไม่พูด เป็น bad attitude มากนักนะครับ มันแน่นอนจะไม่พูดเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะ แต่ว่าพยายาม limit พยายามคอยเตือนกันนะครับ อันที่ 3เขาเรียกว่า create a moai นะผมอาจจะอ่านชื่อ ไม่ถูกต้องเป๊ะๆนะต้องขออภัยนะครับ มันสะกด MOAI นะครับ ไอ้ moai เนี่ยหรือไม่รู้อ่านว่าอะไรเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันคือกลุ่มของ เพื่อนนะ ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นระยะเวลานานนะครับ อันนี้คือเขาแนะนำเลยนะครับ ลองบอกว่าลองหาเพื่อนกลุ่มนี้เหมือนเพื่อนตายอ่ะเพื่อนแท้อะไรแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะสมมุติว่าเขาบอกว่า book club ก็ยังได้เลยนะครับ เอาคนที่ชอบอ่านหนังสือก็จริง ๆ แล้ววันๆเรามานั่งคุยกัน มา ถกกันเรื่องหนังสือเรื่องอะไรแบบนี้มันจะ work มากมันจะช่วยนะ ข้อ 4 เลยอันนี้ ถ้าสร้างเองไม่ได้ก็ไป join เขา join club คุณชอบหนังสือใช่ไหมมันมี book club คุณก็ไป join book club แล้วเป็นสมาชิกประจำนะ หรือ volunteer อะไรก็ได้เมื่อกี้อาสาสมัครเขามีคนอาสาสมัครช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้คุณชอบเรื่องนี้มาก คุณก็ไปช่วยเขานะครับ ฝึกภาษาอังกฤษ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบอ่ะอันนี้จะช่วยเรามีความสุขได้ นี่คือ social network อย่างที่บอกนะ อันที่ 5 optimize your love life นะเขาพูดถึงชีวิตของความรักของเรานะครับ คือเขาไม่ได้พูดถึง maximize นะ เพราะ maximize มันแปลว่าต้องได้มากที่สุดนะแต่ optimize คือรักซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าใครยังไม่มีแฟนก็เปิดใจนะครับลองดูคู่นี้คนนี้นะครับ คนที่มีแฟนแต่งงานแล้วเรียบร้อยก็อยู่กับเขานะครับ ก็มีความ พูดง่ายทำยากเหมือนกันนะก็คือทำอะไรก็ตามอย่าให้มันเกิด conflict อ่ะให้มีความสุข แลกเปลี่ยนกันหัวเราะด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้นะ ถ้าใครแต่งงานแล้วมาข้อที่ 6 เลยครับ make marriage count นะครับ คือเขาบอกว่าถ้าเราจะต้องแต่งงานกับใครสักคนนี่เป็นข้อแนะนำจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้แต่งงานกับคนที่มีแนวคิดคล้ายๆกับเราอะ พูดง่ายๆว่า เราไม่ชอบปาร์ตี้เขาก็ไม่ชอบปาร์ตี้เราก็จะไปด้วยกันได้ง่ายกว่าคนที่แบบสุดโต่งไอ้คนหนึ่งแบบโอ้โหต้องไปปาร์ตี้ทุกวันแล้วเราเกลียดปาร์ตี้มากเลยเงี้ยมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับนะเขาบอกว่าพยายามหาคนที่แบบมี interest ใกล้ๆกัน อ่ะผมเล่าให้ฟังว่าบางคนบอกว่าอย่างนี้แปลว่าเราชอบวิ่งมาราธอนแฟนเราก็ต้องชอบวิ่งเสมอไปเปล่าอาจจะไม่จำเป็นนะ แต่แฟนเราก็อาจจะไม่ได้รู้สึกทุกข์ใจมากถ้าเกิดจะต้องไปกับเราหรือว่าเขาอาจจะไม่ชอบวิ่งแต่เขาเป็น outgoing คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องเป็นเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับนะแต่ support ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยนะ ข้อ 7 ครับ be realistic about parenthood นะ ให้ Realistic คือยอมรับความจริงอะ กับเรื่องของ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอะไรนะครับนะ คืองี้ความหมายแปลว่าแบบนี้ครับ คือวันหนึ่งเนี่ยเราแต่งงานเนี่ยเราอาจจะมีลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่า เฮ้ยการมีลูกเนี่ยมันจะมีความสุขมากๆเสมอไป ผมไม่ได้บอกว่ามีลูกไม่มีความสุขนะส่วนตัวผมมีความสุขแล้วถ้าเลือกได้ผมจะเลือกมีลูกเหมือนอย่างที่ผมมีอยู่ปัจจุบันเนี่ยย้อนเวลากลับไปได้บอกว่าอาจารย์จะมีลูกไหมมีครับแล้วผมดีใจมากที่ผมมีลูกนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าการเลือกมีลูกเนี่ยต้องคุยกันให้ดีนะครับ มันเปลี่ยนชีวิตเลยแหละนะ ทั้งอาจจะต้องเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์เปลี่ยนอะไรไปเยอะพอสมควรนะครับ be realistic ก็คือพูดคุยกับคู่ของคุณให้ดี ถ้าตัดสินใจว่าจะไม่มีก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่ได้เป็นความผิดใดๆ เราตกลงกันแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะมาดูต่อนะครับ บทที่ 10 คือ designing your home เรามาออกแบบแทนเมื่อกี้ตั้งแต่ประเทศชาติ community อะไรเยอะแยะเลยเนาะคราวนี้มาออกแบบบ้านกันนะครับ ไม่ใช่ออกแบบว่าบ้านมีกี่ชั้นนะ แต่ออกแบบความสุขในบ้าน หนังสือเล่มนี้มีข้อแนะนำอะไรบ้างนะครับ ขออีกสักอันนะ วันนี้คงไม่จบอีกเหมือนกันนะครับ อันแรกสุดก็คือ declutter declutter ก็คือการ ทำให้บ้านมันมีระเบียบอะอย่างนั้นแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือคุณต้องจัดบ้านบ้างอะมันมีหนังสือดังมากเลยนะครับ The Life Changing Magic of Tidy Up นะครับ อันนี้เป็นหนังสือที่แบบดังทั่วโลกนะเมืองไทยก็มีการพูดถึงเยอะมากนะครับ คือจัดบ้านอ่ะเอาง่ายๆนะ แล้วเราจะมีความสุขมากขึ้นเอาตรงไปตรงมาแบบนั้นนะครับ เพราะว่าของน้อยเนี่ยมันจะไม่วุ่นวายนะครับ อันที่ 2 คือ bring in nature ก็คือเอาธรรมชาติมาในบ้านเยอะหน่อย อันนี้ผม confirm นะครับบ้านผมเนี่ยพอตอนหลังๆผมมีต้นไม้มาปลูก มีสนามเขียวๆ อ่านหนังสือแล้วมองไปเห็นต้นไม้อะไรเงี้ย เฮ้ย เออ ใช่ว่ะ คือมันมีความสุขโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเป็นไม่ได้นะ ถ้าใครแบบ เอางี้ ถ้าเป็นบ้านบ้านเดี่ยวเนี่ย มันจะทำแบบนี้ได้ง่ายหน่อย นะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นคอนโดก็มีนะครับทำสวนบนคอนโดอะต้นไม้อะไรมาให้มันสดชื่นนะ bring in nature เป็นแบบนั้นนะ อันที่ 3 maximum natural light นะครับ คืออย่าไปแบบปิดทั้งหมดแล้วเปิดไฟเปิดแอร์อย่างเดียวนะครับ เปิดโล่งหน่อย อย่างบ้านผมเนี่ยตอนกลางวันก็จะเปิดหน้าต่างนะครับ เพื่อที่จะมีลมเข้ามาอะไรเงี้ยนะ แต่ตอนฝุ่นๆก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถ้ามันไม่มีฝุ่นอะไรเงี้ยก็จะดีนะ หรือแสงเข้ามาถึงอย่างเงี้ยนั่น natural light นะครับ ก็คือแสงธรรมชาติอะแสงแดดธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ ข้อ 4 ครับ create a flow room นะครับ Flow room เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเลือกสักห้องหนึ่งนะครับ แล้วจัดให้มันสวยเลย เอาสักห้องหนึ่งก็ได้ ถ้าใครบอกว่าโอ้ยบ้านเรามันรกมาก ขอหนึ่งห้อง แล้วห้องนี้เป็นห้องที่แบบ นั่งสบาย แล้วก็ดึงดูดให้ทุกคนใน Family เนี่ยมาใช้ห้องนี้ด้วยกัน เขาบอกเป็นห้องอะไรก็ได้นะ จะเป็นห้องอาหารก็ได้นะ เป็น living room เป็นอะไรก็ได้สักห้องหนึ่งอะขอแค่ห้องเดียวนะ flow room นะ ข้อ 5 bring music into your life เปิดเพลงบ้างครับนะเปิดเพลงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปซื้อเครื่องเสียงอะไรแพงแพงใช่ไหมเรามีมือถือเนี่ยเปิดได้เลยซื้อลำโพงมาสักตัวก็ได้ถ้าอยากให้มันดังหน่อยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เปิดเบาๆไม่ได้เปิดเพลงที่ทุกคนชอบอ่ะมันก็จะมี บรรยากาศนะ ผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ ข้อ 6 อันนี้ท้าทายหน่อย แต่ผมแนะนำจริงๆ limit screen คืออินเทอร์เน็ตไม่ต้องไปเล่นทั้งวันนะครับ ทีวีก็นับเป็นสกรีนนะเราเรียก screen time มือถือ iPad พวกนี้ลดลงครับ ลดลง limit ไม่ได้แปลว่าห้ามเลยนะครับ แต่ว่าพยายามลดลงนะ ข้อ 7 ครับ designate a meditation space คือหาที่สำหรับการนั่งสมาธิ ที่สำหรับการนั่งสมาธิเนี่ยอาจจะต้องเป็นที่เงียบนิดนึง ผมเนี่ยถ้าจะเลือกนั่งสมาธิก็จะเป็นห้องนอนนะเพราะว่าห้องนอนโดยธรรมชาติผมจะไม่ได้มีเสียงอะไรมากมายนะครับ เขาบอกว่าอาจจะไม่ทำถึงขนาดจุดธงจุดเทียนอะไรก็เลยก็ได้นะ แต่ว่าก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วกันนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้ ข้อ 8 ครับ favor front porch over the deck out back แปลว่าอะไร คือบ้านเราเนี่ยนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้นั่งหน้าบ้าน แทนที่จะไปนั่งหลังบ้าน พูดง่ายๆแบบนั้น ทำไมอย่างนั้น เพราะว่าการนั่งหน้าบ้านเนี่ยมันได้เจอผู้คนได้ทักทาย ถ้าไปหมกตัวอยู่หลังบ้านเราไม่เจอใครนะเขาก็บอกว่าพยายามใช้ชีวิตอยู่หน้าบ้านเยอะๆหน่อย ผมก็เห็นด้วยนะส่วนตัวนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ใช้ชีวิตหน้าบ้านมากกว่าหลังบ้านแน่ๆนะครับ เพราะว่าหน้าบ้านแล้วบ้านมันออกแบบเป็นแบบนั้นนะหน้าบ้านผมก็จะมีเก้าอี้นั่งอะไรเงี้ย หรือไม่ต้องหน้าบ้านผมก็เดินไปข้างหน้าบ้านผมเป็นสวนสาธารณะด้วย ก็เดินออกไปที่สวนแล้วก็เจอคนเยอะแยะนะ ถัดไปครับ adopt a pet เรามีสัตว์เลี้ยงดูครับ บางทีสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขง่ายๆเลยนะครับ เช่นสุนัขอย่างเงี้ย แล้วแต่เราชอบก็แล้วกันนะครับ สัตว์เลี้ยงไม่จำเป็นต้องสุนัข แต่เขาก็ยกตัวอย่างสัตว์เลี้ยงที่ฮิตที่สุดนะก็คือสุนัขนะ อันที่10เขาใช้คำว่า create a pride shrine นะครับ แปลอย่างนี้แล้วกันนะครับ มันเหมือนกับหาที่ในบ้านสักที่หนึ่งอะที่เป็นแบบเขาเรียก celebrate family history and accomplishment น่ะ เหมือนกับเป็นศาลน่ะคำว่า shrine คือศาลใช่ไหมคือเป็นที่ที่เราจะเต็มไปด้วย ความทรงจำที่ดีอะเป็น wall of fame อะไรแบบอย่างนั้นน่ะก็คือเราได้รางวัลเรามีรูปภาพที่ไปเที่ยวกันกับ คุณพ่อคุณแม่กับลูกกับครอบครัวสามีภรรยาอะไรแบบนี้เวลาเราเดินผ่านแล้วเราจะถูกแบบกระตุ้นความทรงจำที่ดีขึ้นมาอ่ะทำในบ้านก็ดีนะครับ ข้อที่ 11 ครับ optimize your bedroom for sleep นะ คือข้อแนะนำอันนี้คือก็บอกว่าในห้องนอนไม่ควรมีอิเล็กทรอนิกส์อยู่เลยครับทีวีคอมพิวเตอร์ มือถืออะไรเงี้ยไม่ควรมีเลยนะครับนะแล้วก็ควรปิดให้มืดสนิทนะ เขาแม้กระทั่งเขาบอกว่า อุณหภูมิให้อยู่ประมาณ 65 องศาฟาเรนไฮต์นะครับฟาเรนไฮต์ไม่ใช่เซลเซียสนะครับก็ลองดูนะครับลองดูนะ โอเค ประมาณนี้เหลืออีกนิดนึง แต่ว่าถ้าจะลากยาวมันจะยาวเกินไป ก็ได้อีกสักหนึ่งตอนเลยแหละนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.